ครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะผมปิดเสียงก่อน ผมเบาเสียงก่อน วันนี้อยู่กับผมนี่แล้วครับ ผมซื้อโทรศัพท์ใหม่มานะผมโทรศัพท์นี้ แพงอยู่นะครับ ผมซื้อมาเพื่อ cast เกมให้มันดีขึ้นคุณภาพดีขึ้นแล้วก็ ให้ท่านผู้ชมได้ดูเกมบาสที่มีคุณภาพมากขึ้นและสมจริงมากขึ้นนะครับ ผมโหลดเกมมาในเกมนี้กินพื้นที่เยอะมากเลยนะครับผม วันนี้ผมจะไม่ได้สามสาม เอ็น บี เอ ทู เค ยี่สิบสี่ ให้ท่านผู้ชมดูกันนะ ครับผมเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ จืดๆนะ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมอยากดูเปล่าก็ไปดูกันเลย โอ้ทีมเขา ตึงอยู่นะครับ มีเก้าเอ็ดอัพนะ เก้าเก้า หนึ่งตัวแล้วก็เก้าเอ็ดนะ คือเวลาสุ่มอะเวลาสุ่มบอทมาให้อะ มันจะสุ่มที่แบบ โอ้เอาเหมือนเราเป๊ะเลยนะ คล้ายๆคล้ายๆหรือว่าคล้ายๆอยู่ไม่ได้เหมือนมากแต่ว่าส่วนใหญ่จะเหมือนกัน เกือบแทบร้อยร้อยนะ นี่นี่ ผมกลัวติดลิขสิทธิ์เพลงมากเลยเนี่ย ผมขอปิดเพลงก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะมาแล้วเริ่มได้เลยครับ รวมตึงอยู่นะ บาเกตโบ บาเกตโบ โล่งๆนี้ก็สวยดีครับ เอ๊ะเป็นมุมกล้องแปลกๆโอเคไปมุมกล้องแล้วไปมุมกล้องแล้วครับผม เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว รั่วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ ไทลิสไทลิส เอ้ย อืมไม่ได้ เปล่า เริ่มต้นกันใหม่ โอ้โหโดนดังยัดหน้าเต็มเต็ม โทษครับพี่ผมไม่ได้ตั้งใจ พี่มาตะโกนใส่ผมเลยนะ ลงไหมวะลงเว้ย แม่นจริงๆไอ้เนี่ยวิลเลียมอ่ะผมสุ่มได้อะครับ ผมเปลี่ยนเป็น shot meter แบบไม่เห็นนี่นะหลอดลิตึมอ่ะ ผมรั่วไอ้ตัวเซนเตอร์ไม่ยอมแมนให้อ่ะ มันรั่วหรือว่าผมตั้งค่าอะไรแปลกๆผมไม่รู้ โพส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 ดิ ไม่ยอมโพสวะ ชุดแม่งรอบแล้วกัน ลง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  วีนกรรม ฟาว จาน ฟาวอะไรจาน เจน เจนกันเจนกัน เมอร์ฟี่เมอร์ฟี่ โอ้โหลงผมปล่อยอะ ไม่ลงอะลุงเนี้ย เฮ้ย ลงเฉยเลยเว้ย โคตรฟุกอะ อะไรวะ นึกว่าไม่ลง เวรกรรมมันเข้ามาไม่ให้ทันตั้งตัวเลยนะครับเนี่ย Let's go เดี๋ยวขยับเข้าเอ็นไม่โซน อันนี้ชุดสามหรือเปล่าผมไม่รู้ เอาโล่งสวยดีอย่างงี้ หวานเจี๊ยบ สเต็ปออกมานิดหน่อยแล้วเมื่อกี้พื้นที่โล่งกว้างเลยนะ wide open แหละ wide open เบาจนได้เว้ย สูสีสูสี ตอนนี้ผมไม่มีอะไรมากนะลีลาไม่ค่อยมีอะเน้นสามเดียวโล่งก็จับยิงอ่ะ เฮ้ย ลงลงสวย สวยสวยสวย จังหวะนี้จังหวะนี้ยังไง มอร์ฟี่มอร์ฟี่ สวยสวยสวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผมเล่นอะไรผมเนี่ยเมื่อกี้ตัดในคุณใส่สวยเลย ลงไหมวะลงเว้ย สี่สามเปอร์เซ็นต์ coverage แล้วเนี่ยลงด้วย ถ้าเปลี่ยนเป็นช็อตเนี้ยเขาบอกว่าจะยิงแม่นขึ้นนะแบบไม่มีตัวหลอดอะ เวรกรรมป้องกันโคตรกากอะ เอ้ย ไปส่ง ชูเลยแล้วกันไม่ลงอะ โอ้ what the fuck โอ้ ลง <laughs> ลงเฉย กูไม่ลงก็ลงอย่างเดียวเลยอะ เราแม่นเกินไปนะเราดูถูกตัวที่เราเล่นนะเนี่ย ป้องกันดี โอ้เวรกรรมเอ้ย ทั้งเวรทั้งกรรมนะครับ ลองยิงดูระยะกลางสวยงาม สวยงามสวยงามสวยงาม วิ่งวิ่งวิ่งสวยป้องกันดีป้องกันดีดีป่ะ เจ็บใจ พี่กันโลพี่กันโล ไม่รู้อ่ะกันไม่ได้กินหูจมูกกันไม่ดี ไม่ลง ไม่ลง ลงงี้ก็สวยดีเสร็จละครับ หวานเจี๊ยบ แบงแบงโบ เกมนี้จบที่ ยี่สิบเอ็ด คะแนนนะ ผมจะได้เท่าไหร่เนี่ย ห้าร้อยป่ะ ไม่ใช่ สี่ร้อยหกสิบเก้า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กด Subscribe นะครับผม แต่ถ้าไม่กดก็ขอแค่ดูคลิปนี้จบก็พอนะครับ